เออขายไม่แพงให้ก่อนเลย
ไม่มีใครสนใจแลกกับผมไหมผมมีของนิดเดียวเอง
อย่าไปเทรดนะมันขอร้องมันจะแอคครับมันจะแอค
เอออันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง ยูโร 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 ขอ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 งหน่อยได้ไหม
ยูโรไหนวะยูโรอยู่ไหน
เอ้ยตู้แรกหน่อย
ไหน
ยูโร
ไอปีมีคนบอกว่าพ่อค้ามันมันกลางเสียตังค์อ่ะเนี่ยยูโรกลางฟรีเนี่ยมานี่ดิ
ขอแลกหน่อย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 พี่ พี่ผมขอแลกหน่อย
มันบอกมันให้ผมยี่ห้าถ้าพ่อค้ากลางฟรี
แลกอะไร
ไปไหนอะ
แลกหน่อย
แลกอะไร
ไร
คือผมซื้อใส่พี่อ่ะตอนนั้นอ่ะ
ไซตามะ
แลกอะไรเนี่ยนะ
<laughs> อยากได้ปืน
ว้าวว้าวว้า
ไป
ปืนไรเดอร์อ่ะ
ใครแค่ผมว่ามีอะไร
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะผมอยู่ผมเป็นลิฟเฟอร์กับ
ไหนว่าไปไหนแล้ว
WarZ สแทนนะ
นี่อยู่นี่
แลกไหมแลกไหม
มันไปไม่ได้ละเฮ้ย
แลกไหม
เออจบแล้ว
มันบอกพ่อค้ากลางฟรีอ่ะมันไปไหนก็ไม่รู้
ไปไม่ได้ ย้าย
คนไหนอ่ะคนไหน
มันไปแล้วมันมันด่าพี่เละเลยอ่ะมันบอกว่าพ่อค้า
ขอของเพิ่มด้วย
ไปชิวไป
กลาง ถ้าถ้าใครพ่อค้ากลางฟรีอ่ะมันให้
ของเพิ่ม
อ่า
ยี่ห้า
โอ้โห
กูว่าอยู่ทำไมคนเยอะ ให้ตายเหอะ ไป เซิร์ฟแท้ห้าสิบบาทนะผมดูดไวรีแม็กไวลุกเบิ้ล อ่ะ ดูดิ safe zone พี พี สามมันจะได้ไหม หาว่าจะเปิดเซิร์ฟหาคนหุ้นเซิร์ฟอยู่ครับผม อ่า หาในทุนอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือเปิดเว็บโปรก็ได้ กำไรมีอยู่ละ โอ้โหมัน มันออกไปยิงกันไม่ได้จริงๆเหรอวะ ให้ตายเหอะ ยิงกันไม่ได้แล้วก็ไป ไปเซิร์ฟ พี วี พี เลย หลังจากที่ใช้ โอ บี เอส แม่งคลิปคลิปแหลกแบบค้างเนี่ยไม่ใช่อีกอะ แย่ที่ไหน เราไปลงเซิร์ฟอื่นดีกว่า ใครจะโปรไปฟาร์มก็ได้เนาะ อ่ะ safe zone พี วี พี อันนี้ดูสิ อันนี้กูว่าน่ามั่นใจน่าจะลงได้นะ โย มาดิ ดูดไว้ให้ดูแล้วนะ อ่าผมจะทิ้งไป หกอันให้แล้วกัน อ่าเป็นไงดูดไว้เรียบร้อย ยิงรัวผมลองนะมันมันเด้งว่ะคนดู รีแม็กไว้ก็รีรีไวเกินไม่ได้ อันนี้ผมก็เบิ้ลห้านัดเลยแล้วกัน ไปเบิ้ลสี่นัดนี่หว่า สี่สองครั้งเป็นแปดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมหาดูดกระสุนกัน
ใครไม่มีตี้บอกให้ผมตีได้นะ
<laughs> ดูดแล้วมารวม <laughs> ไอ้เหี้ยดูดดูดแล้วรวม โอ้โห
เรียดูแม่โป ขยะ
โห
ยิงกูไม่โดน
โอ้โหสองร้อย ยาโคตรเยอะ <laughs> อ่าหาหาซองไฟครับพี่ชาย ใครใครมีซองไฟบ้างอะ ขอขอซองไฟหน่อยได้ปะ
เรียโป
อ่าเป็นไงเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอ้ยโปรละมะ <laughs> โอ้ โอ้ยสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> กูที่ไม่ทันยิงอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกิน เป็นไงล่ะมีแค่นี้รีวิวให้ดูเฉยๆครับผมชิวๆ เล่นเยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปบินบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขายห้าสิบบาทครับผม